ย้อนหลังกลับไปสักประมาณ 15-18 ปีที่แล้วในสมัยที่ผมยังทำงานร่วมกับอดีตนายจ้างอยู่ ตอนนั้นจำได้แม่นเลยครับว่าถ้าเกิดมีลูกค้าคนไหนเจาะจงมาว่าต้องการใช้ไมค์ลอยในงานเกิน 4 ตัวพร้อมกันอดีตนายจ้างผมจะเกาหัวแกรกๆเลยครับ แล้วเขาก็จะอุทานขึ้นมาเบาๆ ให้พวกเราได้ยินว่าชิบหายแล้ว งานแม่งจะล่มเพราะไมค์ลอยหรือไม่ คือในสมัยก่อนเนี่ยครับเทคโนโลยีของไมค์ลอย ประสิทธิภาพของไมค์ลอยมันห่วยแตก มันไม่เหมือนกับปัจจุบัน แล้วก็ไม่เหมือนกับการเปลี่ยนผ่านในช่วงเวลาต่างๆ นับจากนั้นเป็นต้นมา คือไมค์ลอยในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับ เราอย่าไปคิดมากเลยว่ามันจะใช้งานได้ไกล 25 เมตรก็บุญไตหาแล้ว ใช้งานพร้อมกันได้สูงสุด 4 ตัวก็บุญไตหาแล้วมากกว่านั้นแม่งกวนกันเองเละเทะเลยครับ บางงานไปจัดในที่สาธารณะแล้วมีนักข่าวเอา wireless ติดหัวกล้องเข้ามา เปิดหนึ่งทีเท่านั้นแหละ เละเทะทั้งงานชิบหายทั้งงาน นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องของคุณภาพสัญญาณที่มันจะรับได้ เราเอามือกำหัวไมค์เอามือกำตูดไมค์หันไปหันมาคลื่นก็ฟึดฟัดแล้วแม้ว่า receiver จะใช้เทคโนโลยีเสาคู่เหมือนกับปัจจุบันก็ตาม ในสมัยนั้นเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการ wireless microphone ที่มีความเสถียรของคลื่นเดินได้ไกลและใช้งานพร้อมกันได้สูงมากๆเนี่ย เราจำเป็นจะต้องจ่ายไม่ต่ำไปกว่า 90,000 บาทต่อ 1 ชุด หลังจากนั้นครับ Shure ได้ผลิตสินค้ารุ่นหนึ่งออกมา เป็นสินค้าที่ในประเทศไทยเราใช้กันจนหมดอายุขัย แล้วก็เป็นรุ่นที่เปลี่ยนคุณภาพงานเสียงมืออาชีพในประเทศไทยไปตลอดกาล หลายคนอาจจะพูดว่า อ๋อ UHFR อ๋อหางหนู ไม่ใช่ครับ มันคือ Shure SLX ราคาเปิดตัวในช่วงนั้นเนี่ยครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 กลางๆ ตัวมันเนี่ยเป็นไมค์ลอยด้ามพลาสติกธรรมดาธรรมดา แต่ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถใช้งานได้ระยะทางไกลกว่า 30 เมตรครับ ยิ่ง receiver มองเห็นด้ามไมค์ในระยะสายตา line of sight คุณยิ่งเดินไปไกลได้มากกว่าเดิม เสา A เสา B สลับเสาผลัดกันรับสัญญาณได้อย่างรวดเร็ว เอามือกำหัวไมค์เอามือกำตูดไมค์ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไร ตัวของมันเนี่ยครับแม้ว่าจะมีคุณภาพเสียงที่บี้แบนบ้างอะไรบ้างฟังแล้วมันจะหงุดหงิดนิดนึง ผู้หญิงเสียงแปรนๆเนี่ยมันก็อาจจะแสบหูหน่อยนึง แต่มันก็เป็นไมโครโฟนที่คนไทยนิยมมาก ใช้งานพร้อมกันได้ประมาณ 6-8 channel สูงสุด ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว เวลามันก็ไหลผ่านมา มาถึงประมาณ 31 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ตอนนั้นเนี่ยครับ วันนั้นเป็น deadline ที่กสทช ให้เราเปลี่ยนผ่านจากความถี่เก่า 794-806 เมกะเฮิรตซ์มาเป็น 694-703 748-758 แล้วก็ 803-806 แน่นอนแหละว่าผู้ที่ใช้ SLX มาเป็น 10 ปี จนกระทั่งแม่งหมดอายุขัยไปเนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่ากูต้องเปลี่ยนจริงเหรอ แล้วก็ประกอบกับในช่วงปี 64 เนี่ย Supplier Provider เครื่องเสียงมืออาชีพเขาต่อคิวรอซื้อกันเป็นปีๆแล้วครับ คนที่เป็นรายย่อยส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถหาซื้อได้ ก็เลยลักลอบใช้มาต่อจนถึงปี 2565 เนี่ย ขณะนี้ครับ คนส่วนใหญ่ที่ยังลักลอบใช้อยู่มีเงินแล้วครับ พร้อมซื้อแล้วครับ แต่ว่าเขาสงสัยเหลือเกินว่าจะซื้อรุ่นไหนดี ในช่วงราคาประมาณไหนดี และในช่วงราคาดังกล่าว มันมีข้อดีอะไรอย่างไรเมื่อเทียบกับประมาณ 10 ปีที่แล้ว ตอนที่ SLX ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าในตลาด ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ ผมก็จะมาสรุปให้คุณฟังเป็นข้อๆ เริ่มเลยก็แล้วกันครับ ปัจจุบันนี้ครับ ถ้าคุณต้องการ wireless microphone ที่คุณภาพใกล้เคียงกับ Shure SLX คุณไม่ได้ต้องการอะไรที่ดีเด่ไปกว่านี้ แต่ว่าขอให้มันอยู่ที่เกรดประมาณนี้ คุณจ่ายต่ำลงได้เลยครับ อยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทต่อ 1 ชุดเท่านั้นเพียงแค่ว่า คุณอย่าไปเลือกตัวที่เป็นแบรนด์เจ้าตลาดในช่วงราคานี้ส่วนใหญ่ มันจะเป็น ODM OEM ทั้งนั้น ให้คุณเลือกแบรนด์ข้างเคียงครับ ที่ไม่ใช่แบรนด์จีนแดง ไม่ใช่แบรนด์ก๊อปนะครับ เลือกแบรนด์ข้างเคียง แบรนด์เกรด B เกรด C อะไรก็ว่ากันไป มันจะได้คุณภาพที่ใกล้เคียงกับ Shure SLX หรือดีกว่าเป็นทุนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงด้านต่ำแล้วต่อไปจะต้องเป็นด้านสูงบ้าง ด้านสูงเนี่ยครับ ผมก็จะแนะนำว่าคุณไม่ควรซื้ออะไรก็ตามที่เกิน 40,000 บาทต่อ 1 ชุด ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้น นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อมันเลย 40,000 บาทไปเนี่ย คุณจะได้ฟังก์ชันที่ส่วนใหญ่มีก็ดี แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใช้ ไม่จำเป็น เช่น เลย 40,000 บาทขึ้นไป คุณอาจจะสามารถใช้งานไมโครโฟนไร้สายพร้อมกันได้เป็น 10 ตัว 20 ตัวอะไรอย่างนั้น แล้วก็คุณอาจจะมีฟังก์ชันพิเศษครับ เช่น คุณต่อ LAN มอนิเตอร์ผ่านคอมได้ คุณก็อาจจะไม่ต้องใช้ หรือว่าฟังก์ชันการ telnet เข้ามา control receiver ผ่าน LAN ที่ใช้ในงานพวก installation ใหญ่ๆ ต่าง subnet ได้ อันนั้นคุณก็ไม่ค่อยจะรู้จักกัน แล้วก็อาจจะมีฟังก์ชันเช่นมี Dante out ครับ เป็น digital audio ก็แน่นอนแหละว่าถึงแม้คุณจะมี Dante แต่จะให้คุณจ่ายเงินเพิ่มขึ้นไปเลย 40,000 บาทต่อ 1 ชุด เพื่อ Dante สู้ว่ากูเดินสายไมค์เข้า stage box ดีกว่าครับ ซื้อ stage box ยังคุ้มกว่าเลยนะครับ ดังนั้นครับย้ำอีกครั้ง 16,000 บาทไปจนถึง 40,000 บาทครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเกินกว่านี้ยกเว้นเสียแต่ว่า คุณทำงานที่มีความต้องการเฉพาะ และจำเป็นต้องใช้ของเฉพาะ เช่น งานรับรองศิลปินต่างประเทศ เรื่องระยะการใช้งานหวังผลหรือว่ารัศมีทำการผมบอกเลยครับว่าไม่ว่าคุณจะซื้อที่ 16,000 บาท หรือว่าซื้อที่ 40,000 บาท ถ้าคุณคาดหวังว่าขอให้มันทำงานได้ดีในช่วงระยะประมาณ 40 เมตร สบายครับ คุณซื้อรุ่นไหนก็ได้สบายสบาย เพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีในการผลิตตัวอุปกรณ์ต่างๆ ในภาครับของตัว receiver มันทำได้ซับซ้อนมากขึ้น แล้วมันสามารถ shielding ป้องกันการรบกวนได้มากกว่าเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งเลยครับที่ผมทึ่งแล้วก็ต้องขอขอบคุณกสทช แม้ว่ากสทช จะไม่ได้คิดถึงเท่าไหร่นัก ก็คือการย้ายความถี่จากของเดิมเนี่ยครับ 794 ลงมาเป็น 600 ปลาย หรือว่า 700 กลางๆ ใช่ 748ถึง758 ถูกต้อง ไอ้ตรงนี้เนี่ยครับ ธรรมชาติของคลื่นเนี่ยความยาวคลื่นมันยาวกว่า มันก็ไปได้ไกลกว่า แม้ว่ามันจะต่างกันแค่นิดเดียว แต่เห็นผลในเรื่องของความเสถียรมากมายครับ โอกาสที่มันจะแบบฟึดฟัดฟึดฟัดระหว่างทางในช่วงระยะต่ำกว่า 40 เมตรเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนคนที่คิดว่าถ้าฉันต้องการให้ระยะมันไปไกลกว่านี้ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งดี ฉันซื้อตัวแพงขึ้นไปเลย 3-4 หมื่นเลย หรือจะซื้อแพงกว่านั้นมันได้หรือไม่คำตอบก็คือมันก็อาจจะได้แต่ว่า มันก็อาจจะทำให้ price to performance ratio หรือว่าอัตราส่วนระหว่างเงินที่จ่ายไปกับประสิทธิภาพที่ได้กลับมา มันก็จะห่วยลงห่วยลงครับ ปกติแล้วเนี่ยกำลังส่งตามที่กสทช ได้อนุมัติให้เราใช้ยังไงยังไงครับ มันก็จะไปได้ประมาณนี้นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้มันไกลกว่าเดิม มันก็มีพวกระบบสายอากาศใบพัดนู่นนี่นั่น ให้คุณไปจัดการต่อได้ ผมมองว่าวิธีนี้จะ make sense มากกว่านะครับ เรื่องจำนวนช่องใช้งานพร้อมกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคาเป็นสำคัญเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้งานเกิน 6 ช่อง คุณสตาร์ทที่ 16,000 บาทได้สบายๆ ผมบอกคุณเลยครับ สบายๆ มากๆ แล้วคุณแค่จูนหน้าเครื่องให้กรุ๊ปเดียวกันต่าง channel กันคุณรอดอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการขยับขึ้นไปครับ จาก 6 เป็น 12 คุณซื้อตัวที่อยู่ในช่วงราคาประมาณ 23,000 บาท คุณจะใช้งานได้พร้อมกันอยู่ที่ประมาณ 12 ช่องผ่านกรุ๊ปและ Channel แต่สำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวสูง ความคล่องตัวสูงในที่นี้ก็คือ คุณอยากจะใช้งานคร่อมกันไปคร่อมกันมาระหว่าง 2 ย่านความถี่ 694 กับ 748 เนี่ย มันก็จะมีอยู่ 1 ชุดครับ 1 รุ่นที่ขายอยู่ที่ประมาณ 20,000 ปลาย คุณวิ่งไปมาได้ใน 2 ย่านความถี่นี้ในเครื่องเดียวกัน สามารถจูนให้ใช้งานพร้อมกันได้สูงสุดประมาณ 23 ช่อง ถือว่าโอเคครับ ด้วยโหมดกรุ๊ปและ Channel คุณทำได้สูงสุดที่ประมาณ 23 ช่องใน 2 ย่านความถี่ แน่นอนล่ะครับว่า option นี้เนี่ยทำให้คุณเดินทางไปที่ไหน ถ้าเกิดว่าในสถานที่เนี่ยเขาใช้ความถี่ย่านนี้หนักเป็นพิเศษคุณก็หนีมาอีกย่านหนึ่งได้ สบายๆ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเยอะกว่าเดิมครับ คุณต้องไปซื้อตัวที่อยู่ในช่วงประมาณ 30,000 ปลายๆในหนึ่งย่านความถี่จะไปได้อย่างต่ำที่ 17 ช่อง นั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อคละมา 2 ย่านความถี่ครับ คุณจะไปได้ไกลถึง 34 33 ช่องกันเลยทีเดียวเชียว มากเกินพออีกเช่นเดียวกันครับ ผมขอแบ่งออกมาเป็น 2 ช่วงราคาดังต่อไปนี้ครับ ราคาที่ 1 ก็คือ 16,000 บาทไปจนถึงประมาณ 25,000 บาท ในช่วงตรงนี้เนี่ยคุณมักจะได้ไมโครโฟนไร้สายที่เป็นอนาล็อกล้วนๆ แม้ว่าหน้าจอของมันจะเป็นดิจิตอลแต่มันส่งสัญญาณเสียงเป็น FM ครับเป็น FM ในที่นี้เนี่ยมันก็จะมีการบีบอัดเสียงเล็กน้อยทำให้เสียงเนี่ยบางทีดูบี้ลงไปบ้าง ดูแล้วเนี่ยไม่กระฉับกระเฉงเท่าที่ควรเมื่อเทียบกับไมค์สายหัวไมค์อันเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ มันยังสามารถใช้งานได้ยิ่งคุณจ่ายเงินเลย 20,000 และเข้าใกล้ 25,000 เข้าไปทุกทีทุกที คุณก็จะได้รับคุณภาพเสียงที่โปร่งมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณขยับต่อไปครับ คุณขยับไปที่ประมาณ 26,000 up ไปจนถึงประมาณ 40,000 คุณจะได้รับไมโครโฟนไร้สายที่เป็นดิจิตอลละ ดิจิตอลในที่นี้ก็คือมันจะมี ADC DAC อยู่ในด้ามแล้วก็ Receiver ทำงานเหมือน Sound Card หรือ Audio Interface เลยครับ Dynamic Range ความกระฉับกระเฉงของเสียงเนี่ยมันจะไม่ถูกบีบอัดเลยแม้แต่น้อย มันฟังแล้วเข้าใกล้ไมค์สายเป็นอย่างมาก แม้ว่ามันอาจจะมี codec ในการ compress สัญญาณที่ฟังแล้วไม่ค่อยใกล้ไมค์สายเท่าไหร่ แต่เรื่องของ Dynamic Range ความกระชับ ความมีชีวิตชีวาใกล้ไมค์สายจริงๆ แล้วแต่เลยครับว่าคุณเน้นเรื่องคุณภาพเสียงจากด้ามไมค์กับ receive มากขนาดไหน คุณค่อยไปเลือกในช่วงราคาที่ผมพูดมาครับ เกือบทุกรุ่นไมโครโฟนไร้สายในช่วงราคาตั้งแต่ 16,000 บาทไปจนถึง 40,000 บาท คุณแทบจะสามารถนำเอาหัวไมโครโฟนเดิมจากระบบที่คุณมีมาใช้ได้เกิดขึ้นบ่อยมากครับ อย่างเช่นลูกค้าผมบางคนเนี่ยซื้อหัวแคปซูลไมโครโฟนไร้สายของ Shure พวก Beta 87 เอยอะไรเอย KSM9 มา เขาต้องการแค่ตัวด้ามแล้วก็ receive ความถี่ใหม่ ก็สามารถย้ายเอาหัวมาใส่ได้สบายๆ Sennheiser ก็เช่นเดียวกันครับ แล้วก็พวกแบรนด์รองทั้งหลายเนี่ยมันก็จะสามารถใส่หัว Shure ได้เป็นปกติอยู่แล้วนะปัจจุบันเกือบทุกรุ่นเลยล่ะครับ ถ้าคุณมี voice ของ Shure อยู่ หรือมี voice ของแบรนด์เจ้าตลาดอยู่ คุณสามารถหาความข้างเคียงได้โดยการดูที่คู่มือนะครับ หรือว่าดูตามรีวิวต่างๆ เพราะว่าอย่างรีวิวของผมเนี่ย ผมก็จะมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะใส่ได้ลองใส่ดูใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรก็ว่ากันไป มันจะทำให้คุณ save ลงได้มากกว่าเดิม อีกอย่างหนึ่งครับในกรณีที่คุณซื้อเป็น belt pack ก็คือไอ้ที่เหน็บเอว เป็นไมค์ติดเสื้อไมค์ headset อะไรก็ว่ากัน ไมโครโฟนเก่าของคุณสามารถที่จะนำมาใช้กับระบบใหม่ได้ 100% เต็มแม้ว่าจะต้องแปลงหัว และถ้าเกิดคุณซื้อไมโครโฟน headset หรือว่าไมค์คลิปเหล่านี้ที่เป็นสายครับ มาจากแบรนด์เจ้าดังเขาจะมีบอกหมดเลยครับว่าข้างในตัวนำตัวไหนเป็นสัญญาณ ตัวนำตัวไหนเป็นไฟจ่าย bias ตัวนำตัวไหนเป็น shield เป็น ground แล้วคุณจะเอาไปเข้ากับยี่ห้ออื่นอย่างไร คุณสามารถประกอบหรือบัดกรีขึ้นมาได้เอง หรือไปให้ช่างไฟแถวบ้านจัดการให้คุณก็ได้ครับ สบายๆครับ แน่นอนล่ะครับว่าถ้าเราพูดถึงระบบสายอากาศเช่นใบพัดเอยอะไรเอยอันประกอบไปด้วยใบพัดสัก 2 ใบ หรือว่า helical antenna หรืออะไรก็ตามมีสาย RG เดินเข้ามาครับ เข้าตัว antenna distribution แล้วก็ปล่อยลง receiver เนี่ย มันมีบางยี่ห้อครับที่โฆษณาว่าคุณต้องใช้ตัว antenna distribution แล้วก็ตัวใบพัดสำหรับไมโครโฟนดิจิตอลล้วนเท่านั้นไม่อย่างนั้นมันอาจจะรวนได้อะไรประมาณนี้นะครับดิจิตอลต้องคู่กับสายอากาศดิจิตอลอนาล็อกก็คู่กับอนาล็อกบางยี่ห้อเนี่ยครับก็จะบอกว่าคุณเอาระบบเดิมเนี่ยสายอากาศเดิมๆมาใช้กับดิจิตอลของเขาได้เลยไม่มีปัญหา อันนี้ดูคู่มือดีๆครับแต่จากประสบการณ์ของผมในการลองอุปกรณ์ที่เป็นดิจิตอลไมค์ล้วนๆที่มี ADC DAC เนี่ย ผมสามารถใช้อุปกรณ์เก่าได้ 100% เต็มนะ พวกใบพัดเอย distribution เอยตราบใดที่มีย่านความถี่เหมาะสมกับเครื่องใหม่ที่ผมมี ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงมากมายครับ ใช้งานได้อย่างแน่นอน แล้วก็ฝั่งอนาล็อกเนี่ยช่างแม่งเถอะครับ คุณจะใช้อุปกรณ์ใหม่หรืออุปกรณ์เก่าในเรื่องของใบพัดหรือ distribution ก็ได้ครับ อันนั้นเนี่ยชิวๆสบายๆอยู่แล้วครับ สิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงเพิ่มเติมเนี่ยครับเห็นทีจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์การยอมรับอะไรก็ว่ากันไป ในช่วงราคาประมาณ 16,000 บาทไปจนถึงราคาประมาณ 40,000 บาทเนี่ย ถ้าเราคาดหวังว่าคลื่นเสถียรใช้งานได้ไกลประมาณ 35 เมตร 40 เมตรขึ้นไปโดยเฉลี่ย ใช้งานพร้อมกันได้ไม่ต่ำไปกว่า 6 ตัว ยังไงยังไงคุณซื้ออะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่มันติดอยู่ที่นี่ครับ แบรนด์หลัก แบรนด์เจ้าตลาดกับแบรนด์รองทั้งหลายถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องของแบรนด์เช่น คุณเป็นโรงเรียน คุณกำลังหาไมค์ลอยไปลงห้องประชุม คุณเป็นสถานที่จัดการประชุมที่ไม่ได้เน้นของแบรนด์เท่าไหร่นัก แต่ขอให้มันใช้งานได้และเสถียรมากๆ คุณซื้อแบรนด์รอง คุณจะมีความคุ้มค่ามากกว่าโขเลยล่ะครับ เพราะว่าราคามันต่ำกว่า มันไม่ได้มีค่า marketing อะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานในฝั่งที่ต้องการความยอมรับ เช่น คุณเป็นเครื่องเสียงให้เช่าไปรับงานที่เป็น medium to high profile มากๆ เขาก็คงจะคาดหวังครับว่าของที่ใช้มันจะต้องเป็นแบรนด์เจ้าตลาด อันนี้คุณก็จำเป็นต้องซื้ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีของไมค์ลอยทำให้เราจ่ายถูกลง แล้วได้ของที่มีคุณภาพสูงขึ้น แค่นี้แหละครับ ผมไม่ได้บอกนะครับว่ามียี่ห้อและอะไรบ้างที่ผมได้แนะนำขึ้นมา คุณไปค้นอยู่ในรีวิวของผมเนี่ยคุณก็พอจะเห็นแล้วแหละ แล้วก็ไปลองกันเองครับ ตัดสินใจเอาตามความต้องการส่วนตัวของคุณ หรือว่าเป็นความต้องการของลูกค้าของคุณได้เลยครับ สวัสดีครับ